เปิดโกดัง สี่ Gluta Story ครับ งานแฟร์งานใหญ่ของบ้านกูต้าครับที่ทำร่วมกับคานิว่าอาหารแมวโซเดียมต่ำและไม่เค็ม คือถึงเราจะไม่ได้เป็นคนที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงแต่ว่าเราโอเคกับการไปเยี่ยมเยียนสัตว์เลี้ยงของเพื่อนบ้านมากๆ แล้วตรงนี้ด้านหลังนี้ครับ อันนี้คือบูธของสปอนเซอร์งานก็ถ้ามีสัตว์เลี้ยงครับลองมาอุดหนุนดูทั้งฟอนไลน์ทั้งคานิว่า เข้ามาเจอใหญ่ๆอันนี้เลยครับ อันนี้คือโซนโถงกลางบ้านครับ ตรงนั้นเขาเขียนไว้แต่ว่าพวกนายอาจจะมองไม่เห็น พอเดินเลี้ยวเข้ามานี่อยากให้พวกนายเห็นอันนี้มากเลยน่ารักสุดๆเลย มันคือแก๊งกรอบรูปความทรงจำแล้วก็เป็นแบบ interactive อย่างนี้ด้วยนะ คือ นี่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  โอ้ ตรงนี้เป็นเหมือนโซน exhibition ครับ แล้วก็จะเราจะเจอสนิมคอยาวครับ คอยาวที่แบบว่ายาวจริงๆ ยาวไปยันนู่นเลย แล้วเขาก็จะมีเป็นแบบรูปวาดแบบนี้ นี่นี่นี่อันนี้น่ารักมาก แต่ละรูปก็จะมีเรื่องราวของเขาครับ เขียนเอาไว้ อย่างเช่นรูปนี้ที่เขียนว่า ตอนประถมเนี่ย ที่ประถมเขียนผิดด้วยยายเริ่มมีมาหลายตัวมากขึ้นเอ๊ะแล้วไอ้รูนี้มันคืออะไรวะ คืออะไรอ่ะ เป็น อ๋อ โอ้แอบส่องความทรงจำพี่ยอด อันนี้เราเจอวิธีดูแล้ว ก็คือเราเอาโทรศัพท์มาแปะอย่างนี้ก็ได้ นี่ เห็นเป็นรูป นี่ครับ กูต้ากอลัมอ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับ
งานน่ารักมากเลย
ครับผม ขอบคุณมากครับ
แหมผมอยากชมงานนี้จังเลยอ่ะ
จริงเหรอ ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ
ใช่ใช่ผมผมเจออันนึงที่ผมเจอเอ่อซับผิดอยู่ตรงนู้น
อ่า ใช่
<laughs>
รีบเมื่อคืน ไม่ได้นอน เดี๋ยวแก้ให้นะคำว่าประถมใช่ไหม
โอเค ใช่ครับ อ่ะสู้ๆครับพี่งานเหลืออีกสองวัน
ขอบคุณนะครับ ครับผม
ส่วนอันนี้คือลูกชิ้นครับ ลูกชิ้นเขาก็เอ่อมีขนขนมาให้ อันนี้พี่ยอดบอกกับเราว่าเป็นขน craft craft มาเอง โอ้โห ก็เหมือนขนจริงอยู่นะ อันนี้คือ character ของกอลัมครับ ที่เอ่อมีพุงพุยอันนี้ อันนี้จับได้ไหมครับ โอ้ นุ่มๆ ตรงนั้นเรามีกระจกสะท้อนครับ ส่วนตรงนี้เรามี beanbag จัมโบ้ จัมโบ้จริงๆ อันนี้คือจัมโบ้ครับที่โหทุกคนให้ความสนใจ ทุกคนชอบมาก ตอนนี้จัมโบ้นาบีไปแล้วครับ ผมอยากรู้ครับพี่
ครับผม
จบงานแล้วอันนี้ไปอยู่ไหนอ่ะ
นี่นี่ยังคุยกันอยู่เลยเนี่ย
เออ
ไม่รู้ไม่รู้แล้วเนี่ยสนิมเนี่ย
คือ ใช่อ่ะสสนิมอันเนี้ยโอเคเราเก็บรูปได้พี่แต่แต่จัมโบ้เนี่ย
เอาเข้าห้องยังไม่พอเลยมั้ง
เออเก็บเก็บที่บ้านมาเก็บที่สตู
น่าจะออฟฟิศ
ออฟฟิศ
อ่า
เก็บได้จริงๆ
ต้องเอาไอ้นี่ออกไง ไอ้
อ๋อเอา bean bag ออกอันนี้คือเบต้าครับเป็นเบต้าเวอร์ชันเบต้าฮิวใจนะครับก็ทุกคนจะเข้าไปกอดแล้วหลอดอันนี้ก็จะเพิ่มขึ้นเนี่ยเดี๋ยวรอดูรอดูพี่คนนี้ นี่เข้าไปกอดเบต้าปุ๊บเติมพลังครับนี่ น่ารักทุกชิ้นงานเขาก็จะมีเป็นเขียนไว้อย่างนี้ครับเป็นเรื่องราวคือทุกอย่างในนี้ในงานนี้มีเรื่องราวของเขาครับ น่ารักมากเลย แล้วอยากอยากให้พวกนายดูฝั่งตรงข้าม นี่คือแผนผังการหลอกยอดครับคือเริ่มต้นจากพ่อหนุ่มคนนี้ชื่อว่านมกล่องครับเขาไปเจอกับกลุ่มแก๊งกูต้าที่เขื่อนอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็เออเป็นเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นครับจริงๆเขาหาบ้านได้แล้วด้วยแต่ว่านี่แสดงว่าถูกกระทำครับก็คือเออไม่เอาอ่ะจะอยู่จะอยู่กับบ้านนี้แหละ เลยออกมาเป็นแผนผังตรงนี้ทั้งหมดครับอันนี้น่ารักดี ข้างในเป็นรูปแมวครับส่วนข้างนอกก็คือเมอร์กับแมวอีกทีหนึ่งครับเป็นการสื่อสารว่าเมอร์จริงๆแล้วไม่ใช่หมาครับแต่ว่าเขาเป็นแมวที่บังคับหมาอีกทีหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้ช็อปกูต้าครับเป็นหนึ่งในช็อปที่ได้รับความนิยมมากที่สุดผู้นายดูคนผู้นายดูคนที่อยู่ข้างในผู้นายดูคนที่ยืนรอแล้วก็เขาไม่ได้มีคิวแบบที่เป็นยืนต่อคิวกันขนาดนั้นด้วยนะอันนี้ใช้เป็นระบบแบบเรียกคิวในโทรศัพท์แล้วเท่มากเป็นระบบที่โอ้โหสุดยอดแก้ปัญหาการเข้าคิวแล้วก็ทำให้เราสามารถไปเดินงานต่อได้ด้วยอันนี้เจ๋งจริงๆอยากให้ทุกงานแบบที่มีการต่อคิวอะไรอย่างเงี้ยเอาไปใช้อ่ะเจ๋งดีเจ๋งเจ๋งมากเลยอีกหนึ่งบูธที่น่ารักมากครับเป็นบูธน่าจะสปอนเซอร์แหละนิปปอนเพนท์แล้วเขาให้เรามานี่ มีเป็นแบบหน้า character หมาแมวไว้ให้แล้วให้เรามาระบายเป็นสีของตัวเองครับอย่างเช่นอันนี้อันนี้โอ้โหอันนี้เด่นมากเลยเป็น นี่แมวใครไม่รู้ครับสีชมพูขอบดำ เท่มาก แล้วตรงนี้ก็เป็นเวทีใหญ่ครับ มีดนตรีสดให้ฟังด้วย แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีโชว์ตามช่วงเวลาที่เขากำหนดไว้ ด้านหน้าเวทีตรงนี้เป็นเหมือน feel คล้ายๆ แบบว่า camping ครับ ส่วนตรงที่เราอยู่ตรงนี้เป็นเหมือนแบบโต๊ะยืน hot seat อันนี้เราชอบไอเดียมากเลย เพราะว่าคนจะได้แบบเออมีการ rotate กัน คนทุกคนจะได้แบบเข้ามาใช้โต๊ะอันนี้ได้ เพราะว่าเราจะได้ไม่นั่งแช่กัน เป็นไอเดียที่สุดแจ่ม อันนี้ครับพวกนายอันนี้ quest หลักของงานนี้เลย พวกนายดูเมนูเขา อันนี้คือเมนูนะครับ เมนูคือเอ่อเมนูตามชื่อน้องหมาเลยนี่ มีนมกล่อง นี่เราว่าเราจะเอาอันนี้ นวลบวกการ์เด้น เอา นมกล่อง แล้วก็นวล นี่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  อ้าวหยิบไม่โดน คือไม่แน่ใจว่าอะไรทำให้เรา เอ่อถูกชะตากับนมกล่อง เพราะว่าทั้งเสื้อทั้งไอติมเราก็ ชอบอะไรที่เป็นแบบสีขาวดำแบบนี้อยู่แล้ว หูขัง อันนี้คืออะไรนะลืมชื่อ
นวลการ์เด้นปะ
นวลการ์เด้น อืม อันนี้สดชื่นเลย สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ สวัสดีครับ
มึงซูมใกล้ไปปะ
มาใครครับ
มากับแฟนครับผม
อันนั้นแหละครับบรรยากาศคร่าวๆงานเปิดโกดังสี่ครับ เป็นไงบ้างครับพี่เดินเดินงานแล้วเป็นไง
โอ้สาวๆน่ารักมากเลย
งานน่ารักมากครับ แต่พวกนายอาจจะมาไม่ทันแล้ว เพราะว่าวันที่เราโพสต์คลิปนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายของงาน ถ้าพวกนายอยากมาทันคือต้องเป็นคนที่บ้านอยู่ใกล้ไบเทคบางนา แล้วสามารถมาทันภายในแบบสามโมงเย็นสี่โมงเย็นอะไรประมาณนั้น เอาเป็นว่ารอลุ้นให้เขาจัดครั้งถัดไปแล้วกันครับ งานน่ารักมากเลยบ๊ายบาย